สวัสดีครับ กลับมาพบกับเกม King of Math นะฮะ Channel ตะกุกแปดแปดแปด นะครับ วันนี้จะเป็น chapter ที่สองของการลบนะครับ การลบแบบ chapter ที่สอง ความยากระดับไหนไปดูกันนะครับ step แรกเราจะใช้ความเร็วที่ช้าที่สุดนะครับ โอเคครับ จะออกเป็นแนวสมการนะครับ เทคนิคการทำข้อแบบนี้นะครับ นักเรียนสามารถเอาลบหกไปบวกกับสิบห้าได้เลยนะครับ เอาหกไปบวกกับสิบห้านั่นเอง มันก็จะกลายเป็นเลขที่เป็นอะไรเอ่ยนะครับ ก็ในข้อนี้ก็คือ สิบเอ็ด นะครับ แต่อันนี้ใช้ การลบในใจก็ได้นะครับ สี่ลบอะไรเหลือหนึ่งนะครับ ก็ลบสามครับ อันนี้ก็คล้ายๆกัน แรนดอมมาใกล้เคียงกันมากนะครับ ถ้าเป็นลักษณะเครื่องหมายลบอยู่ข้างหลังแบบนี้นะครับ นักเรียนก็แทนเลขลงไปนะครับ เจ็ดลบอะไรนะครับ ดูช้อยก็ได้ครับ ดูช้อย เจ็ดลบสองนะครับ เหลือห้า แต่อ่านี่ก็เหมือนกันครับ สิบลบอะไรเหลือสองเนี่ยนะฮะ อ่า ตรงนี้เราสามารถสลับ สามไปบวกได้นะครับ จากลบไปบวกได้เลยก็จะได้เลขสิบนะครับ อย่างนี้ก็เหมือนกันสามารถสลับสองมานะ ก็คือเอาสามลบสองอ่ะ มันก็จะเหลือหนึ่ง สลับซ้ายขวานะฮะ สลับลบไปเป็นบวกบ้าง คราวนี้เป็นเลขห้านะครับ อ่า อะไรลบหนึ่งเหลือเก้านะครับ ลองย้ายหนึ่งไปดูครับ ไปบวกเก้าเป็นสิบนะครับ และสุดท้ายสองลบอะไรนะครับ มันจะเป็นทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ ลองดูนั่นบ่อยๆ ก็เดี๋ยวจะชำนาญเองนะครับ เครื่องหมายแบบนี้ ไปดู step ที่สองนะครับ ความเร็วเพิ่มขึ้นอีกนิดนึง อ่า เห็นไหมครับ ถ้าถ้าลบ ลบห้าเลขอยู่ข้างหลังเนี่ย เราสามารถเอาไปบวกแปดได้เลย แต่อันเนี้ยมันจะกลับกันนะครับ แทนที่จะเป็น เราก็ย้ายสามมาแทนเครื่องหมายอะไรเอ่ยเลยก็ได้ครับ มันก็จะเหลือเลขห้านะครับ อ่า อันนี้ย้ายเครื่องหมายลบ อ่า ก็เป็นบวกอะไรเงี้ยนะครับ เป็นสิบหกนะฮะ ก็ต้องอาศัยการดูนิดนึงนะฮะ อันนี้สลับที่ได้ครับ สิบลบหนึ่งเหลืออะไรครับ เหลือเก้านั่นเอง อันนี้ได้สิบห้านะครับ อ่า อะไรลบสี่ สี่ลบอะไรเหลือสองนะครับ อะไรลบเก้าเหลือหนึ่งก็ย้ายเก้าไปบวกได้เลยเป็นสิบ ถ้าเลขอยู่ข้างหลังเนี่ยง่ายสำหรับบางคนก็คือจับไปบวกนะครับ สองบวกแปดเลย แต่ถ้าแบบนี้เลขมันไม่มีข้างหลังเนี่ย อันนี้ต้องใช้การสลับที่มาแทนก็ได้ครับ หกลบอะไรเหลือห้านะฮะ และข้อนี้นะครับ อะไรลบหนึ่งเหลือสิบครับ สิบเอ็ดนะครับ ถือว่าเลเวลสองนี่ก็ถือว่ายากละ chapter ที่สองนะครับ เป็นออกแนวสมการของพี่โตๆเลยนะฮะ อ่าครับ มาเร่ง speed ใน step สุดท้ายนะครับ ความเร็วที่เร็วที่สุดนะครับ ไปลองคิดตามครับ อืม แล้ว มันก็ถือว่าเป็นเลขที่ค่อนข้างที่จะยากครับ มันจะกลับไปกลับมา ต้องลองฝึกฝนบ่อยๆ นักเรียนสามารถ ไปลองฝึกทำโจทย์นะฮะ ลองตั้งโจทย์เอาดูนะครับ นักเรียนก็จะเห็นว่าการลบแบบนี้มัน ต้องอาศัยแบบ ความชำนาญหน่อยนึงนะครับ ก็ไว้ถ้าอยากให้ทำแบบฝึกหัดเฉพาะเรื่องนี้หรือ chapter ไหนก็ บอกมาได้ใต้ใต้คลิปเลยนะครับ เดี๋ยวจะทำมาให้โดยเฉพาะเลยนะครับ จะกี่รอบกี่ข้อเดี๋ยวครูทำให้หมดเลยนะครับ และขอแค่ ขอมาแล้วกันนะครับ โอเคครับ สำหรับวันนี้ ขอจบ คลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับ คราวหน้าเราจะต่อกันที่ step chapter ที่สามนะครับผม ครับ สวัสดีครับ